คันแท่หน้า
เออบรรยากาศดีคือเก่าบัวมันยืนกินอยู่นี่ประมาณครึ่งนาทีแหละอะ
ปวดแขน เดี๋ยวเราจะไปกินในไฮหน้าเลยพี่น้อง
เออ
ปลาชุดเดียวกันยังไม่ทันหยอดอยู่
มึง มึงปรุงบ่แซ่บอ้ายเป็นคนหยอดน้ำปลา
มาค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องรักนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนู ซอยจุ
ซอยจู
คุยุอายะนะคะ ทุกคนค่ะ
ซอยจู
เตรียมสำรับมาอย่างดีนะ มึงก็สิแตกจนจะหมดแล้วเนี่ย เออ คนกินดิบ คนบอกินดิบเนาะค่ะน้องรักก็เลยเห็นสองอย่าง คือนั้นเนื้อสุกแล้วก็เนื้อดิบพร้อมๆกันเลย อุโบนี่สิแตกได้เบิดทุกอย่างน่ะ ทั้งสุกทั้งดิบ
มึงมึงนี่พี่น้อง คันแท่หน้า
เออบรรยากาศดีคือเก่าเหมือนพายุจะเข้านะ
ปวดแขน
แต่ฝนบ่ตกลมคือเก่าอันผักใส่ก่อนเลย เครื่องเคียง
แล้วนี่นะจะไปไต่กบข้างผ้าพี่หมอพี่หมอ เอาให้นางกว่า
ข้างไว้เล่นๆซื่อๆนี่แหละ ไป สิไปไต่กบบ่ติโอ๊ยไต่ให้มันได้จักเทื่อในเถาะ
จะไปไต่กบคาราโอเกะ
มื้อนั้นบอกว่าไปปลาได้ปลามาสองตัวตัวส่ำนิ้วก้อย
อืม
เปียกว่าซั่นโอ๊ย
มาครับพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ฝีมือไอ้รักครับแก้วกับฝีมือผมไอ้รัก
แจ่วแซ่บบ่
แซ่บ
บัวมันยืนกินอยู่นี่ประมาณครึ่งนาทีแหละอะ
เดี๋ยวเราจะไปกินในไฮหน้าเลยพี่น้อง
เออ
อันนี้เรามาจัดผักกัน
ของราคาแต่ จัดผักจัดหญ้าอยู่เนี่ยลวกให้มันอะ เอาอันนั้นมา
สวย
ล้างหรือยังเนี่ย
ล้างแล้ว
เอาไปล้างก่อน
ล้างแล้ว
ล้างแล้วใช่ไหม
ล้าง
แน่ใจ
ล้างแล้ว
ทุกวันนี้มันมีสารมลพิษ แม้แต่ในอากาศก็ยังมีสารพิษนะจ๊ะหัน เฮ็ดดีๆถ้าว่าถือจมมาถือดาวถือหายแต่ละมืออยู่บ่เป็นเนี่ย
ต้นมือเนาะ
โอ้ย ยาหันมันพอกัน นี่เก็บไว้ตรงมาม่า มะขามเปียกเก็บไว้ตรงมาม่าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูว่า ซอยจุค่ะ นี่เนื้อสดๆนะคะไปแล้วเราไปเตรียมสถานที่กินในไฮน่ากันเลยเพราะว่าไฮน่าบรรยากาศดีค่ะทุกคน
ไปกันเถอะ
เรียบร้อยค่ะ นี่แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
โอโปปงเหลือง
พี่ พี่แนนซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแนนซี่แฟนเพจจ้า
มาทุกคนค่ะมากินซอยจุน้ำหนองรัก
อืม
มีทั้งสุกแล้วก็มีทั้งดิบเอาเลยค่ะ มาผู้ใดสิกินดิบน้องรักสิหั่นให้
ชิมซุปก่อนชิมก่อน
หัวหอมแก้หวัด แก้หวัดช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย มึงกินดิบบ่เดี๋ยวอ้ายหั่นให้เด้อ
เคเค
ใครเป็นคนเนเจลเหนียวอ่ะ
คอยละ
หนูเป็นคนปรุงบอกโมเป็นคนเห็ด
อ๋อ
ปรุงมาทำนะปลาชุดเดียวกันยังไม่ทันหยอดอยู่
มึง มึงปรุงบ่แซ่บอ้ายเป็นคนหยอดน้ำปลา
อืม
อ่านี่ อันนี้ดิบนะคะ เดี๋ยวน้องรักหั่นให้ เออ
มีดเขาบ่นี่
บ่ค่อยปานใด
มีดน่ะเขาอยู่แต่เนื้อน่ะหยาบ
มันบ่
บ่หยาบ
หยาบ
ซอยจูนี่เป็นอาหารแบบของภาคอีสานเลยเด้ซอยจูกับตำบักหุ่งนี่แหละ คนอีสานเขาเจ้ามักผู้ลางคนก็บ่กินดิบต้องขอโทษขอรับอภัยนำเนาะค่ะ แต่ว่าเนื้อมัน เนื้อมันหยาบบ่วะ
ปลาพี่ไล่
แม่นปาดพิษไล่
คนปลาเนื้อบ่เป็นจอ
อ่า
มึงมึงมึง
บ่ได้กินดอกแขกรับเชิญ
อ้าว
ถุงแตก
เอ้ยหวานเย็นแตก เอ้ยหวานเย็นแตกแล้ว นี่แหละ
เอาไหนเนี่ย
อุยัวยะ
ชิมมึง
จ้า
เอาเลยค่ะ น้องรักขออนุญาตกินซุปก่อน
ต้วยก่อน มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บ
ดีๆเด้อ มาท่านซิมแจวอยู่เลยนี่
เบิ่งเอาผู้ใดก็เบิ่งเบิ่งเอาก็ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
บรรยากาศ ดีสองมือแล้วไม่จะล่ม
ฝนสิตกครับพี่น้องมื้อแลงนี่สิไปไต่กบทางผาด
เหมือนฝนจะตกนะแต่ก็บ่ตกนะ
หลม
ทั้งแต่ว่าทั้งอื่นตกนะทั้งอื่นตกฝนตก
ใช่เพราะมันโดนแบบปลายๆเขาบอกว่าพายุเข้า
บ่เป็นหยังเข้าใจบ่ต้องแนมกับซอยหอมเพราะว่าเราชอบซอยเธอ
อืม
ซอยผู้ใดบ่รู้คนซอย
ใส่ไฟบุ๊
มากินน้ำกัน
ซอยสมาธิสูง
แต่กล่องจำเป็น กินอยู่ทุ่งนาบ้านบูนี่แหละค่ะ
มึงครับ คันแท้หน้าครับพี่น้องหยาบๆเลยนี่อืม
เชื่อบอกกินบ่เบิดได้นี่
บ่เบิดอยู่แล้ว
อืม
กินเบิดนี่จะเป็นปอบอ่ะ
เอาไปย่าง
เอาไปเฮ็ดลาบงัว
มันกินแล้วนี่หัวหอมนี่
กินแล้ว
แซ่บปะ
น้ำตาแตก อืม
ของแท้เนาะ
แตกนะ อืม อืม
สงสัยงวดตัวนี้เถาวะ
หยาบ
หรือว่าลวกโดนเกินไปวะ
ลวกตุก ลวกแป๊บเดียว
บ่นั่นเฮ็ดโพดมันตากลม
ฮะ
ตากลม
บ่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยว
บ่เกี่ยว ตากลมมันหยาบขึ้นอยู่ติ
นะครับ
ฮะ
มันเพิ่มความแก่ไง
เนื้อตากลมนี่นะ เออพี่น้องเขามากินกันนะอย่าขี้ที่หลาย
ข้อยเห็นเขาเว้าแน่แก่แดด
แค่เดียว มาค่ะพี่น้องค่ะ
เกี่ยวอย่างกับลมพัก
อ้าว ตากลมแดด
อืม
กินเลยไม่เป็นไรแซ่บเออพี่น้องไม่ต้องกินน้ำ
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้
อืมข้าวเป็นยังไงข้าวเป็นยังไง
อืม
เออบอกกันนี่ไหม
<laughs>
มาครับ
ติดคอ
น้ำพวกพวก
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็แช่หน้าด้วยค่ะ
อันนี้แบบสุกมันบ่
แม่แบบลวก ตับก็มีเลย
อืม ยังมาก
อืมตับก็มีทุกคนค่ะ เอาวันนี้พ่อไปสำนีก่อน กาวล่าไปก่อนผู้ใดบ่กินดิบกะขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้น้องรักกับสิขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ